โอ้ เอามาเจอกับบัตรซีกหรือเปล่า
เออเออ เอออ่าเก็บรูนได้ครับแล้วไงต่อฮะตรงนี้ พยายามจะหลบอยู่ครับผม เอฟ เอ็น จี ติดครับจะเอา ulti ลงครับช็อตนี้ยังไงดีจะให้โรอูโรชานค่าสวยครับเคลือบแข็งเอาไว้ลีดันเข้ามาโดนกลิ้งเลยฮะอ้าววากับก๊อตซะงั้นเอาสองตัวเลย ulti ลงมาป๋าเองกดไปมาแล้วก็ได้ก๊อตไปก่อนครับตามไล่ลีดันครับป๋าตอนนี้ครับมีเปิดปิดหมัดอยู่ฮะยังไงฮะปิดไปก่อนรอเปิดยูนิเวิร์สมีไอชาร์ดอีกสามไม่ต้องครับซูเมลบลิงมาก่อนเลยฮะรอกินอยู่ยังไงเรียบร้อยครับป๋ากระโดดด้วยเมื่อกี้ออกมาไอชาร์ดไปโดนพอดีครับโอ้โหแล้วเกมโบสโดนอยู่หมัดเมาใส่จังหวะนี้ยังไงมี
ด้านบนเมื่อกี้
double damage แล้วฮะพยายามจะตีสู้ครับไม่ได้ตีเลยฮะโดน ulti ใบไปอีกอ้าวยูอ้าวยูยูนิเวิร์สอุ้ยบอกรอหลับหลับไม่ทันครับ แล้วยังไงต่อแล้วครับซีจิวช่วยหนืดเอาไว้มีเคอเรียมาส่งของซูเมลกรีดแน่นอนกรีด แน่นอน ตายด้วยครับช้าไปนิดนึงฮะยิง splash มาเอาตายอยู่ดีฮะ ด้านหลัง ulti ขวางไว้ที่ เอ็น จี ตรงนี้ตามไล่ดิเคโบสได้ดิเคโบสเช่นกันครับมีก๊อตเข้ามาช่วยช็อตใส่อุ้ยเอาไว้ครับ เอ็น จี ไหลมามีป๋าเฟียมาตามล่าก๊อตจังหวะนี้ป๋าหอกใส่ก๊อตแล้วได้หนึ่งศพไปครับครับกับทางด้านของกริมอ้าวแล้วโดนไปอ้าวยังไงครับแย่หายก่อนคนแรกจังหวะนี้โอ้สวยงามเลยกันฮะอุ้ยรอหลับแล้วหลับกันมาแบบนี้ครับเอาไงดีฮะหายไปแล้วครับหนึ่งศพ
จิมฟรีครับพีพีดีมา
ควีนรอจากข้างหลังโดน ulti ไปแล้วด้วยครับรออยู่ตรงนี้ยังไงดีมีรอใส่และกรีดกันมาแบบนี้ครับ ulti ลงต่อคดีก๊อปปี้มาเป็นกรีดกรีดคืนมาป่าสะดุ้งเครื่องแล้วไงโดยป่าหอกสวยคือมันนิลินอยู่ลินโดนไหมกดติ๊กไปหนึ่งติ๊กหนึ่งช็อตช็อตมาดิเฟียไม่มันมีซีจิ้วช่วยหนืดให้ดีเหลือเกินครับ triple kill ซูเมลครับและกลิ้งมาจัดการศพสุดท้ายครับเป็นก๊อตแน่นอนตายหมดทั้งทีมครับมาป้ายครับได้สองตัวด้วยดีมคออีกสองโอ้โหหมัดเมามึนเลยครับก๊อตไปหนึ่งศพเลยดาวพยายามจะตีสู้โดนมันอาวอยครับหายเลยครับแบบนี้ฟิชเชอร์มาตีลงมาฮะมาไม่ทันครับ
ตรงกลางครับ อัพมาซ้อนครับแล้วมา
double damage ฮะยูนิเวิร์สยังไงกิงสโนบอลแล้วมาเจอตัวซับแบบนี้ฮิวยัดกันมาก่อนแล้วฟิชเชอร์ปิดก๊อตอยู่ก๊อตลงมาแล้วหูห่างแล้วมาแล้วโวยโอ้แอคโคสลับแล้วไงต่อเอฟจีโดนจิ้มอยู่เรียบร้อยครับสองศพ double kill ของป๋าเฟียฮะ blink ออกมาจังหวะนี้ครับดิกโบสยังไงอยู่นี่เฟียไม่มีมานะครับปักมาช่วยดรีมคอยไว้ที่ลินรอรอ triple kill อยู่ก็ปีมาเป็นดรีมคอยดรีมคอยไม่โดนใครโอ้ยังไงยกสูเมลไว้จังหวะนี้โดนจิ้มครีมแม่เฟชิปลงมาก่อนอิลิดานเข้ามาช่วยครับยังไงดู damage ฟรีซูมโอ้ตายครับ อย่างอุตส่าห์โอบได้รูบิกอีกครับก้อนเลยใบมาไม่เอ้าลิงได้ก่อนครับโอ้แต่อิลิดันครับเป็นเหยื่อแทนเลยตรงนี้ฮะยังไงดีครับมีกดเข้าเกลียบมาลิดันยังรอดแล้วไม่รอดครับด้านหลังมีไล่ครับก๊อตเรียบร้อยครับก๊อตไล่ครับเฟีย
เอาก๊อตครับปิงใส่
โอ้แล้วก๊อปปี้ skill มาเป็นริปไทครับยังไงตรงนี้โดนยกครับยูนิเวิร์สด้านหลังซูเมลมีรูนเฮสอยู่ครับตามจิ้ม เอฟ เอ็น จี ครับ เอฟ เอ็น จี แอคโคไม่โดนอะไรเลยครับตรงนี้แล้วก็ตายหนึ่งศพของเอเชเกอร์ลินโดนหมัดเมามาหายมึนไหมรีบรายสวนไว้แล้วก็ตายหนึ่งศพจากการเหลือที่กิมโวซะศพสุดท้ายแบบนี้สแนจับมาครับลิงหลบได้สวยงามปักยังไล่โอฟอยู่ครับยังมาขวางยังมาขวางมาอยู่ขวางไว้จังหวะนี้ยังไงครับโดนดักหน้ามาซอนเทนเนอร์แคปเอาไว้โดนใบไหมเอ่ยพยายามจะจิ้มอยู่โดนใบไปแล้วด้วยป๋าเฟียมาจิ้มติดแบชไหมติดแบชหรือเปล่ายังมานะหมดไม่ต้องครับเสร็จปักโอบจัดการไปหมดทั้งทีมอีกแล้วครับชาดดึงเอาไว้ยังมีสโนบอลครับรอช่วงจังหวะดีๆครับแล้วสโนบอลหลบมาจังหวะนี้มีใบหมู่กันมาครับคอดาวขวางไว้นาการหลับพอดี
ไงดีครับเอสแนจับมาไอ
What a play damage ฟรีหลับช่วงนี้ดาวแล้วเราชาร์จได้อยู่ดีครับ combo กับคีปเปอร์ครับแม่คนนี้มันหัวกันอยู่ยังไงสนาจับมาครับเฟียแบ็คคิงบาลาติลงโอ้โหไม่ไหวคนแก่ครับตายไปตรงนี้ได้เฟียไว้ครับไบลิงไลท์กันมา
มาฮะ มานาลิใส่
combo กับมานาลิกแล้วเจ็บครับเฟียมีหลับกันมายูนิเวิร์สบลิงมาโดนหลับพอดีครับเอาละ combo กับคอดาบสักทีครับชาร์จด้วยแบบนี้พายุหลบไปไม่โดนอะไรเลยครับซูเมลเจ็บหนักไม่เคลื่อนไหวช่วยไว้ยังไงดีอันติลงมาด้านหลังครับเคลื่อนเอาไว้ที่ลีดันครับให้กีวาได้ก่อนจังหวะนี้ฉีดอิลิดันโอ้โหก้อนไล่เลยซูเมล
ก็เล่นดีอยู่นะแต่เนี่ยโดนฉีดอีกหนึ่งฮะแต่วันนี้ผมว่ามันมึนๆอย่างเงี้ยไม่รู้ว่า Virtus.Pro ฮะ จัดการซูเมลครับด้านหลังยังไงดีครับตรงนี้เฟียตีฟรีๆครับเด็กโบก็หายหนึ่งศพและลินพยายามจะตีสู้ลินดันพยายามจะแบ็กกิ้งบาร์ตีสู้ก็ไม่ไหวอยู่ดีครับเหลือก้อนคนหนึ่งฮะตีสู้อยู่มีซื้อก็ จี จี แล้วครับ เอฟ เอ็น จี อ้าวเฮ้ยแล้วเลือดมันก็ไหลดิเฮ้ยพาไปขนาดนี้ออกไม่ติดใช่ไหมแล้วตีลงมาเอาละตายคู่เลยครับโอ้โดนเอสแนจับอีกหนึ่งศพครับเรียบร้อย triple kill ไปครับตรงนี้ EG ไปหนึ่งศพครับป๋าเปียบอกขอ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 หน่อยหิวหิวหิวยังไงดีแม่กลิ้งเข้ามาหาก้อนก่อนเดี๋ยวนี้จะเอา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 
เสียใจด้วย
ไม่ทันเนี่ย